สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับพบกับนนท์ชานนท์ ลำเพลิน Official ครับ มาแล้วอีลาเช็คเช้าครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เวียนร้องเวียนฟ้อนก่อนลำเมื่อลำเรื่องนี้ FC นำเขา เป่าลมตามลูกเปล่า ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน ขอบคุณค่ะ เอาอีกบ่พอฮอดหรือพอแล้วคะ
มันมีปอบเยอะ มันมีปอบเยอะนะ
โอเคครับไปประชุมเลยก็ได้ครับ ครับขอบคุณครับ จัดแม็ก อ่ะจัดแม็กรถตู้ ที่บอกว่ามา
เช็คเช้าเพลงหนึ่งนะครับพี่น้องเพราะว่า
คนกีตาร์มาพีกเลยนะครับ
วันนี้เรามีไหว้พระกัน
กีตาร์มาพีกเอามอนิเตอร์ขึ้นบ่ ไปสินี่ให้คนรถแมเตอร์ยังหาลง
อุ้ยอุ้ยมีกบมาด้วยอ่ะ
ไอ้เอาขึ้นนี่เนาะ
โน่นอ่ะ
โอเค
เขียดอ่ะ
บ่แม่นเขียดแล้วรุ่นนี้
ไอ้เอาขึ้นได้แล้ว คนรถมาเตอร์ยังหาลง
โอ้ย
โอเคเนาะโอเคครับ
แสงครับพี่น้อง โอ้แสงสะท้อน บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย แสงสะท้อนครับพี่น้องมันได้อหย่างบ่หัน ครับเช็คซาว ได้หยังมาเรียนอีกจักรจันทร์หน่อย เราได้แนวเรียนใหม่แล้วพี่น้อง เคยยังจักรจันทร์หน่อยบ่
จักรจันหน่อย
โอ้ย จักรจันทร์น้อย
มาอยู่กับเงาะ
สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยเนาะ เจอคิงครับ
แค่นั้นสั่นเอิญเหรอ
อยากเรียนน้ำใหญ่เด่น อยากเรียนน้ำใหญ่เด่น เอา ไปแล้ว นะครับพี่น้องบรรยากาศก่อน ไหว้พระนะครับวันนี้มีไหว้พระนะครับอย่าเช็คซาวเพลงเดียวครับวันนี้ครับ
แล้วเล่นไม่ที่เนาะ
เอา เฮ็ดคือไง เฮ็ดคือเฮ็ดบ่เป็น
มานี่มานี่เร็วๆมานี่เร็วๆเร็ว
ไปคืน
มานี่จะบอกเดี๋ยวจะสอนวิธี
พี่หญิงแล้ว เดี๋ยวเจ็บ
น้ำขุ่นเนี่ยเดี๋ยว
มาเร็วมาหาปู่ทวดเร็ว
นะครับพี่น้องบรรยากาศเนาะ ทีมงานเราก็เริ่มนะครับ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เขากับฉลาดเฮ็ดเนาะเขาเอาขี่สูตรที่เนาะพ่อเนาะ
จะขี่สูตรครับเป็นได้หน่อยเลยเราอยากได้ที่สุดเป็นย้ำนะ
ขี่สูตรเอาไว้อันนี้ เอาไว้เล่นว่าวเอาไว้ใส่สโนว่าว
น้ำผามันโหนกไรเนี่ย
เองเอง เองเอง มาเรียกหญิงสิ เอง
พี่น้องบรรยากาศก่อนไหว้พระเด้อนะครับ
เอาเขาก็หาแนวเอาเงินคนละเนาะ เอ็ดซ่าซ่า
น้องว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นนท์ครับ ไม่มีงามหรอก
งามอยู่บ่
เดี๋ยวนี้ ก่อนออกไปถ่ายคลิปหน่อยที่จังว่าท้าเปียงแต่งหน้าว่าสัก
ธรรมดาครับ
ธรรมดาเพราะว่า เจ้าไม่อยากให้เมียเจ้างามเดี๋ยวบอก
เปียก
แปลก ถ้าเจ้ายังท่าแป้ง
นี้มันเกิดพี่นะ
บอกเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับพี่ครับ
มาท่านเดี๋ยวก่อน
ว่าท่านได้ปานฮอดเก็บซื้อน้องเนาะ
คนเดียวด้วยกัน
เอาได้ไหว้พระนะครับพี่น้องครับ
ไหว้พระ
ฝากพี่น้องทั้งนี้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ห่างแล้วมั้ง
ร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ
เป็นว่าหมุนกับว่าเป็นแบบนี้ โอ้นั่ง
อย่างเกาะเพิ่นท่วงชุดฤาษีคืออย่างเกาะ
คือสุดอันนี้แหม่คือสุดไอ้เฮียก่อนจ้ามาจ้าจริงจ้าแหม่
แต่มันต้องยิงจ้า
สุดพลอด
คือเนาะสุดจ้าแหม่จ้ามาจ้าจริงจ้าแหม่
สุดพัดสุดแล้วซ้ำนี่น้ำกระน้ำมาขึ้นมานี่ มีสายเดียวตัวเดียวแล้วกับหัวนี่เป็นสุด
บ่มือหลังมึงเอาสูตรพามาใส่เลย
บ่แล้ว
ต้มเหลือง
บ่ได้บ่ได้
พาปีนเสานั่นน่ะ
วันนี้มีหน้าเลยอีกได้มั้ยเนี่ย รอติดตามเลย
นี่ มีเซอร์ไพรส์มันบ่
มีเซอร์ไพรส์ครับผม
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ไปได้บักพร้าวแห้งมาสี่หาหน่วยสิมาเฮ็ดเป็นลูกปัด
โอ้
บักพร้าวแห้ง
รับบทหนักเป็นไหม
รับบทหนัก โอ้ยก็ยังเหรียญก้อนแล้ว
ก็เนี่ยโอ้ยเนาะ เอาบักพร้าวสดเลย
บอส
มันหนัก
ไปประชุมทีนี้นะโอ้ ประชุมแล้ว
นะครับเป็นบรรยากาศครับ นะครับบรรยากาศ ทีมงานเราหลายแล้วครับพี่น้องทีมงานเรามาพร้อม วันนี้มีไหว้พระไหว้พระ เอาละครับพี่น้องบรรยากาศนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นะครับฝากพี่น้องไว้จำนี้ก็แล้วกันเด้อนะครับผม กำลังใจให้ช่องนนท์ชานนท์เลยพี่น้องเด้อนะครับ จะไหว้พระแล้วจะไหว้พระแล้ว ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เนี่ยก็แล้วกันนะพี่น้องเด้อนะครับ ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย